12ส่งลูกโดยหมายเลข9ทศพรน้อย
คนเดียว หยอดหลังบล็อกสิ
ตั้งครับตบทันทีครับ อำเภอพรหมคีรีบล็อกไว้ได้ตบอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ฉลาดเลยหยอด
รับไว้ได้นะครับ เป็นเกมที่สูสีตื่นเต้นมากเลยครับ อำเภอพรหมคีรีตั้ง เย็นข้ามมา วันเย็นตั้งตบทันทีครับ
เออ ดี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 
ทีมบอลยังได้แต้มแรกมาเป็น14-15นะครับ หายใจรับต้นคอเลยครับ ดูสีกันมากบอกแล้วว่าไม่เคยแพ้ใครมาทั้งสองทีม
ดีดีดี
ทีมมันไปเป็นพลาดนะครับเขาเรียกว่าหยัดกันนะครับคะแนนเสมอกันที่15-15คะแนน บรรพตจะส่งลูกต่อเป็นลูกที่3ครับ
ล้างไปเลยมุมนู้นเลย ล้าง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  เก่งฟาดล้างไป ดี
หวานเย็นในจบในครั้งหนึ่งนะครับ ได้แต้มโดย theerasakคุณจริงนะครับ นำครั้งแรกนะครับที่16-15คะแนน
ล้างไป
บรรพตเสิร์ฟเป็นลูกที่5นะครับ
เอ้ย
อำเภอพรหมคีรีตกนะครับโดยหมายเลข5ธีรวัฒน์แท้เต้ตกลงไปนะครับ คะแนนตามมาเสมอกันที่16-16คะแนน แต่ได้ส่งลูกโดยหมายเลข6ครับสมพงษ์นาคสุวรรณ
มุมเสิร์ฟนะว่าง
มือตัดนะครับ มีมือตัด
ยืนตำแหน่งมุมเสิร์ฟว่างเนี่ยมาแล้วมามุมนี้อีกแล้ว
เสิร์ฟทันทีนะครับ หวานเย็นตั้งไว้แล้วก็ตบ
ไปเลยฟาดอย่าไปดี
หยอดครับหยอดครับ
นี่แหละเล่นฉลาดอย่างนี้แหละ
สวยมากครับ หยอดโดยหมายเลข2ครับภูมิสตินะครับ คะแนนนำไปเป็น17-16คะแนน
ดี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 
theerasakคุณจริงได้ส่งลูกครับ
เน็ต มาแล้วร้อน
ผมจะมีหยอดนะครับ
ไม่เอาไม่ใช่
ได้แต้มตามมาเป็น17-17เท่ากันนะครับ ผมจะส่งลูกโดยท่านประเสริฐเพ็งจันทร์นะครับ
ดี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 โอ้บอลสั้นหยอดหลังบล็อกหยอดหลัง
ตั้งล้นนะครับวันนี้ตั้งล้นตั้งอีกครั้งหนึ่งทำได้ไหมครับ
ว้าย
ทำได้นะครับ โดยหมายเลข 2ครับ
ลูกอะไรก็ไม่รู้
ภูมิสิทธิ์นะครับตีลูกอ้อม
เอาใหม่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 
ไขว้ข้างตาข่ายนะครับ
อย่าเครียดเล่นได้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 
ได้แต้มนำไปเป็น 18-17 คุณรวยชูโชติ
ดี ล้างดี มันจะใช่
เรียนตบทันทีครับ
โอ้ยลองบอล
อำเภอพรหมคีรีรับไว้ได้พรหมคีรีตบบ้างหมายเลข5
ลงมุม
ลูกลงครับ
ลงมุมลงเส้นพอดี
นะครับอำเภอพรหมคีรีได้1แต้มนะครับ ตามมาเป็น18-18คะแนน ส่งลูกด้วยหมายเลข5ครับธีรวัฒน์แท้แต้
เอาใหม่เอาใหม่ คนเดียวคนเดียว
หวานเย็นตั้งตบด้วยภูมิสิทธิ์
ดี
อำเภอพรหมคีรีรับไว้ได้
แก้แล้วแก้แล้ว
ตั้งผมใจตั้ง ปรากฏว่า ไม่ผ่านนะครับภูมิตีลูกไม่ผ่าน อำเภอพรหมคีรีได้แต้มนำไปเป็น19
นี่โดน
ต่อ 18คะแนนนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งหลังจากตามหลังอยู่2คะแนน
ดีย่อหน่อย
หวานเย็นตั้ง ภูมิตบเบาๆ
แก้แล้ว <laughs> โอ้มา
ลูกนี้ออกครับนะครับ หวานเย็นได้แต้ม ตามมาเป็น19 ต่อ 19ส่งลูกโดยภูมิสถิต
เออดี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 
ส่งมาจุดเกรงใจครับ เบอร์5กับเบอร์ 2 เกรงใจกันนะครับทำให้ทีมหวานเย็นนำมาเป็น20
ระวังนะระวังนะ
ต่อ 19ภูมิสถิตจะได้ส่งลูกเป็นลูกที่2
แก้แล้ว เน็ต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 
หมายเลข 4ครับสรวิทย์ใจบุญนะครับตีลูก ตาข่ายนะครับตาข่าย หวานเย็นนำไปเป็น21 ต่อ 19
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
ทีมอำเภอพรหมคีรีตีลูกออกอีกนะครับ นะ ทำให้ทีม
เอากี
ยังไม่แน่นะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เราบอกแล้วว่าทั้งสองทีมการนอกได้ทีมละ1ครั้ง
แต้มนะแต้มนะ
ตอนนี้ทีมอำเภอพรหมคีรีหมดสิทธิ์นะครับขอเวลานอก ภูมิส่งลูกมานะครับตามตาข่ายตรงนี้ตั้งตบทันทีครับ
แก้แล้วบอล
นะ โดยหมายเลข4ครับสรวิทย์ชัยมูลตกจมไปเลยนะครับได้แต้ม
เอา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 
ตามมาเป็น22 ต่อ 20นะครับ
เอาคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืน
หวานเย็นหลอกนะครับ
ดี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 
ส่งเบาๆมาที่จุดเกรงใจนำไปเป็น23 ต่อ 20นะครับ
มีลงหลังไปแล้วไม่เป็นไร
และจะส่งลูกโดยหมายเลข1ครับเกณฑ์วิทย์พงษ์ธินสิน
โอ้ย
ส่งลูกออกนะครับ
อะไรวะ
อำเภอพรหมคีรีได้แต้ม
อะไรวะ
ไล่มาเป็น21 ต่อ 23ส่งลูกโดยหมายเลข4สรวิทย์ชัยมูล
วางคนเดียว
ส่งมาลูกจุดเกรงใจพอดีนะครับภูมิจิตไล่ไม่ทันนะครับ ได้แต้ม ไล่ตามมาเป็น22 ต่อ 23คะแนน
ขอโทษแล้วขอเวลานอก
สรวิทย์ชัยมูลนะครับส่งเป็นครั้งที่2 รับไปได้ตั้งสวยๆตบไปบรรทัดทันที
คนเดียวคนเดียว
สมชายตั้งบรรพตตบทันที
นั่นแหละ
เป็นบล็อกแต่ว่าลูกตกในแดนของอำเภอพรหมคีรีนะครับ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
หวานเย็นเด็กหมอวีนำไปเป็น24-22นะครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ จะได้เซตที่หนึ่งไป ส่งลูกโดยสมชายนวลนุช
นี่ เกือบไปนะ
ตั้ง
หลัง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 
ตบไปหมายเลข9 ทันที ลูกลงนะครับ
ลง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 
ลูกลงหมายเลข9ครับทศพรน้อย นะครับตบลงแล้วก็ไปส่งลูกต่อนะครับ ตามมาเป็น23-24
หลังหลังไปตุดคนเดียว
บรรพตบทันทีครับ บล็อกไว้ได้ อำเภอวีตั้งอีกครั้งหนึ่ง
บล็อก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 
หมายเลข5 ตีข้ามนะครับ
คนเดียว
พลาดเองนะครับอำเภอพรหมคีรีพลาดทีมหวานเย็นเด็กหมอวีได้
ย่อดีลูกไม่ย่อ
ทีมหวานเย็นรับลูกพัดบอลนะครับอำเภอพรหมคีรีได้แต้มนำไป1-0คะแนน
บอลปัด
ธีรวัฒน์แต้เสิร์ฟเป็นครั้งที่2นะครับ
ดี
เป็นบอลยาวไปเลยลูกตรงไปเลยนะครับ หวานเย็นไล่มาเป็น1-1นะครับ หวานเย็นจะได้ส่งลูก โดยหมายเลข1ครับเจนวิทย์พงษ์ชนะสิน
เคลียร์หลัง โอ้
ลูกออกนะครับยังมีคะแนนถ่วงเกินอยู่นะครับ
ใช่เอ้ยไม่ได้แต้มเหรือลูกเสิร์ฟลูกล่วง
อำเภอพรหมคีรีได้แต้มนำไปเป็น2-1คะแนน ส่งลูกโดยคุยมนดารารัตน์
ดีดีดี คนเดียวคนเดียว
หวานเย็นตั้งตบทันที
โอ้
ลูกออกครับ
หักข้อมือดีแล้วดีแล้วแก้อย่างนั้นแหละช่วยกัน
ลูกออก ลูกหมุนไปหน่อยนะครับบรรพตบลูกหมุนไปหน่อย คุยมนจะได้ส่งลูกเป็นครั้งที่2
เอาแต้มสิ ใช่ดีลูกหนึ่ง
หวานเย็นตั้งครั้งที่2บรรพต มีเบาๆข้ามตาข่ายนะครับ
ในบอลสั้นนะ
นี้นะครับ
ดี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 พี่สุดดีลองดี
ทีมหวานเย็นทำลูกออกไปนะครับ อำเภอพรหมคีรีได้แต้มนะครับ นำมาเป็น4-1คะแนนนะครับ
ทัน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 
ดูที่บนจะได้ส่งลูกเป็นลูกที่3 นะครับ
ทางคนเดียวหนึ่ง พี่เก่ง
ใจตั้ง
ดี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 
มีตักตกลูกนะครับ ในสุดนี้ครับไม่ได้ไล่มาเป็น2-4คะแนน ส่งลูกโดยสมชายนวลนุชนะครับ
นี่ บอลซะบอลบีนะบอลบี
ส่งตกลูก ออกนะครับ
บอลบีไปอย่างนั้น
ยังได้คะแนนนะครับตามมาเป็น3-4คะแนน3-4ครับ3-4
พี่เก่งขึ้น ช้านะช้าช้าช้า
ส่งดีตกลูกนะครับ ครับนำมาเป็น